พี่น้อง นี่ นี่ สวัสดีครับ พี่น้องป้องปาย อ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องคู่คนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแหละ มื้อนี้ไปกับยายเตี้ยคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ย ขอบคุณขอบอกขอบเจออ้ายชายหญิงคู่คนที่แวะมาเป็นกำลังแรงอกกำลังแรงเจอตาดุ่ยเด้อ ป่ะพี่น้องหาเห็ด เห็ดไข่พี่น้อง ได้เห็ดไข่แล้วมื้อนี้ ผลงานเช้านี้พี่น้อง <laughs> เห็นไหมพี่น้อง เจอแล้ว ยายเตี้ยเจอเห็ดอีกแล้ว <laughs> เห็ดก่อนะพี่น้อง นี่ นี่ ดอกนี้ ดอกนี้พี่น้อง ดอกนี้บานบักเบิ่งเคิ่งเลยนี่ เก็บ เก็บ ยายเตี้ยเก็บ พี่น้องเอ้ย เห็ดก่อ เห็ดก่อนะฮะพี่น้อง พี่น้อง นี่ นี่ <laughs> เห็ดก่อ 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 เห็ดปวกกำพร้าพี่น้องเอ้ย กำพร้าก็มีที่ผู้เดียวเลยเนาะ <laughs> บ่ออกเป็นหมู่เด้เดี๋ยวนี้ หมู่เพิ่นก็จักไปเสย
เห็ดก็ดี ว้าย
เอา <laughs> เอาเลยพี่น้องเอ้ย เอาอยู่บ่ อันนี้ก็เฒ่าเลยพี่น้องนี่ อ๋อ มีแต่เฮาป่าสองมื้อเลย ไปหาแต่เห็ดปวกอยู่เลย เฒ่า พี่น้องเอ้ย
งามเนาะ เหลือครึ่งหนึ่ง
บงกัด บงกัดกิน
เหลือครึ่งเดียว
โอ้ย ไม่เป็นไร นี่พี่น้อง ตั้งเสยอยู่ได้แล้ว <laughs> ถือตีนสาบาทก็มีแลนคือเขาเอานะบ่ <laughs> ไปถือมันถือหนามไผ่หรือหองโกกหรือ <laughs> นี่ไงพี่น้อง <laughs> จ๊ะเอ๋ โอ้โห นี่สองดอกเลยนะฮะพี่น้อง โอ้ พอดี นี่ สองดอกสวยๆ นะครับพี่น้อง เห็ดก่อพี่น้องเอ้ย เก็บไปแหละ มันไม่ได้เป็นหมู่ ได้หม่องละดอกสองดอก เก็บไปตามประสานะพี่น้องเอ้ย แมงอันลิ้นหมาเนี่ย มันนั่น นี่
โอ้
<laughs> เฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าแต่ไปหาเห็ดปวกอยู่ เห็ดเฒ่าหมดเลย ได้ดอกเดียว อ้าวล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ยามมาพอสมมาพาควรเนาะพี่น้องเนาะ สามท้าย สามท้ายพี่น้อง <laughs> เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวกบานพลึงพิงลิงอยู่พี่น้องเอ้ย หากดอกน้อยกระดักกระดอว่าซั่นเถาะเนาะ นี่เด้พี่น้อง โอ้ย บานแหละเนาะ คือว่าแล้วมันอยู่กลางป่า มันก็มีแต่ผู้มาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ มันก็บาน บานหักบานพึ่งลึงน้อยๆ ดอกเพิ่นก็ดี ดอกไม่ได้ใหญ่ดอก เอ็นเลยเห็นแล้วก็ต้องจิ้มเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จิ้ม จิ้ม จิ้มเนาะ ปิดท้ายคลิปโดยการจิ้มเห็ดโปะว่าซั่นเถาะเนาะ โอ้ จิ้ม อุตส่าห์จิ้มเลยนะฮะเนี่ย <laughs> ต้องใช้คำว่าจิ้มนะครับ เราก็ต้องจิ้มเหมือนเดิมนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเนาะพี่น้อง ขอบคุณขอบมกขอบเจออ้ายชายหญิงคู่คนเด้อครับเด้อ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอตาดุ้ยนะครับเนาะ ก็อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวแซ่บนอนหลับ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้มีหื้อมี คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครองว่าซั่นเถาะ ท้ายคลิป คลิปนี้เนาะพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ก็จบโดยการจิ้มเห็ดปวก โอ้ย โหหลุด <laughs> มันบานจนโหหลุดเลยพี่น้องเอ้ย ดอกมันก็น้อยๆ เนาะ ไม่ได้ใหญ่ เอ้ย ในเลยมันได้เห็นแล้วเนาะ เฮามาเจอแล้ว เฮาเห็นแล้ว เฮาก็ต้องจิ้ม จิ้ม จิ้ม ว่าซั่นเถาะ เอาพอได้ไปตื่มกันว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ดีเด้ ดีเด้ พี่น้อง นี่ นี่ จิ้มอีกสิ จิ้มสิ ไหน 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 จิ้มแล้วก็มาวางให้พี่น้องดูสิ เห็ดปวกกระแดงพี่น้องเอ้ย อันมันออกมาแล้วโลดอันแดดนะ อันนี้นะเหมาะตอนเช้าดอกอันนี้นะ <laughs> เดี๋ยวบานพิงลิงอยู่พอส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ขออนุญาตบัดคำจบคลิปลงส่ำนี้เด้อพี่น้องคู่คนเด้อ อ้ายชายหญิงคู่คนอยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ ความเจ็บไม่ได้ ความไข้ไม่มี คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอบคุณทุกเลิฟ ทุกไลค์ ทุกกำลังใจ ที่แวะหามาเป็นกำลังใจเฮอตาดุ่ย โอ้ย ตาดุ่ยหัว ตาดุ่ยยูเซอร์นะหั่น เว้าผิดเด้อพี่น้อง <laughs> เอาผิดก็อย่า อันดุ่ยยูเซอร์พาเฮ็ดพากิน เว้าผิดก็เว้าใหม่เนาะพี่น้อง <laughs> มาแล้วเนี่ย เอาเลย ขอรับความขอบคุณจากตาดุ่ยยูเซอร์ ขอบคุณครับ